อาวุธก็เชิญเขาใช้แค่ไม้เท้าพยุงตัวเอง fahkumram เขาไม่ได้ใช้เป็นอาวุธขนาดนั้นน่ะส่วนทีหลัง เอาไอ้เหี้ยเอ้ยไม้เท้าที่กูว่ามันเอาไว้พยุงไอ้สัตว์เอ้ย <laughs> สวัสดีครับเรียกผมว่าโจนะครับแล้ววันนี้ผมก็ อ่าผมคิดว่าผมตัดสินใจได้แล้วล่ะว่าผมน่าจะเล่น fahkumram นะครับผมในการ ลงแข่ง ที ที ยู ครั้งนี้นะเพราะว่า คน <laughs> มันเป็นตัว มันเป็นตัวสร้างชื่อให้กับพี่โจอะเรื่องว่า คนคอมเมนต์ก็บอกว่าไอ้ตัวนี้แหละครับตัว signature พี่สงสัย คือถ้าคิดถึงผมมันก็น่าจะคิดถึง fahkumram ใช่ไหมถ้าคิดถึงช่อง JOJIYA ใช่ไหมเอาเอาผมก็เลยอ่ะอันเอา fahkumram ลงเลยดีกว่านะครับผมส่วนแกปเปอร์เอาไว้ลงเกมอื่นแล้วกันนะครับผมสมมุติถ้าใครไม่รู้นะครับผมหลวมตัวนะครับต้องใช้คำว่าหลวมตัว ลงแข่งหลายเกมเหมือนกันนะผมลง Tekken ผมลง Street ผมลง Tekken ภาคเก้านะครับผมถ้าใครงงว่า Tekken ภาคเก้าคืออะไรเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับผมลง Guilty Gear นะครับผมผมลง ทู เอ็กซ์ เค โอ เรียกได้ว่า ตอนแรกอ่ะไม่ได้อยากลงด้วยซ้ำนะครับผมแต่ว่ามันเผลอหลวมตัวเข้าไปนะครับผมก็เลยกลายเป็นว่าไอ้เฮียเอ้ยผมก็ต้องซ้อมหลายเกมเลยทีเดียวนะครับผมแต่ก็ ถ้าให้พูดตามตรงนะครับผมผมก็มั่นใจว่า ผมก็อยากลองไปแข่งดูนะครับผมเป็นประสบการณ์นะครับผมหวังว่าที่พูดตามตรงหวังที่หนึ่งไหมผมคงไม่นะครับผมแต่อยากชนะสักคนหนึ่งอ่ะอยากนะครับผมผมก็เลยมาซ้อมดูนี่แหละแต่ประเด็นคือ โยกอ่ะคลิปที่แล้วถ้าใครดูผมอ่ะผมจะบอกว่าผมรอโยกจากเพื่อนใช่ไหมพอโยกมาส่งปุ๊บรู้เลยว่าไม่ไหวนะครับผมไม่ได้นะครับเล่นเล่นคีย์บอร์ดมาทั้งชีวิตอ่ะมัน พอไปเล่นโยกทีนึงกากเลยครับแบบกากเลยอ่ะเข้าใจคำว่ากากแบบกากไม่กากเลยอ่ะไม่ไหวจริงๆนะครับผมก็เลยว่างั้นก็ให้โชคชะตามันเป็นไปนะครับผม เอ่อวันนี้ผมไม่ได้เล่นแรงลงนะครับบอกไว้ก่อนเพราะว่าไม่รู้มันเป็นเหี้ยอะไรนะครับมันผมหาตั้งนานแล้วมันไม่เจอสักทีอ่ะมันขึ้นว่าหลุดหลุดตลอดเลยผมก็เลยว่างั้นวันนี้มาซ้อม quick match แล้วกันนะครับผม อาวุธก็เชิญเขาใช้แค่ไม้เท้าพยุงตัวเอง fahkumram เขาไม่ได้ใช้เป็นอาวุธขนาดนั้นน่ะ อ่าผมลืมบอกนะครับผมคลิปนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยฮาเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ผมแบบลอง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 ตั้งใจพยายามพยายามลองตั้งใจดูนะครับ ขึ้นกระทบฟัง <laughs> แต่มันก็ต้องพูดชื่อท่าไปด้วยนะครับเผื่อคนดูมันจะเบื่อเกินไปใช่ไหม เฮ้ย แหมเนี่ยแต่ผมมีปัญหาตรงที่ผมไม่ค่อยรู้จักตัวละครเว้ย แบบว่าเอ่อถ้าตัวตัวละครตัวเองอ่ะอ่ะผมพอพอจะรู้อยู่นะครับแต่ว่าเนี่ยถ้าเราไปเจอตัวละครที่ผมไม่ค่อยเจอเช่นลีลอยอย่างเงี้ย ผมก็จะไม่ค่อยรู้นะครับว่าสตริงมันอ่ะจบเมื่อไหร่อะไรยังไงเข้าใจปะ มันก็เลยจะโดนเขากระทืบแบบที่มันทำผมอยู่เนี่ยแหละ แต่ก็เป็นการหัดเป็นการฝึกไปนะครับ ทำอะไรได้ล่ะ มันก็ต้องมีแต่เล่น เย็ดแม่มึงเจอหักคอยละวันกูหน่อยไหมล่ะอ้าวคอยละวัน งูไล่ตุ๊กแกงูไล่ตุ๊กแกอะไรครับปั๊บปั๊บปั๊บแทงเขาทรนงโอเค เทกว่าล่างอย่าตีมา พอใช้ได้พอใช้ได้พอใช้ได้ พอใช้ได้พอใช้ได้ ก้มหลบ โอเคมันโดนตรงนี้ jet kick เขาเรียก jet kick เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้นั่นหมัดสั้นอันนั้นเขาตัวนี้ใช่ไหม นั่นไง มึงมึงไอ้นี่เป็นคนไม่ค่อยต่อยลากกระสุนขวางขวานงูอะไรตุ๊กแก งัดขึ้น ตามด้วยเทกวาดล่าง จะได้นะผมต่อไม่เป็น หรือมันต่อไม่ได้วะโอ้น่าจะ punish เออเมื่อกี้มัน punish ไม่ได้เหรอวะหรือมันต้องรอมันต่อยไฮก่อนหรือมันเป็นมิด เนี่ยนี่คือการไม่รู้จักตัวละครนะครับปกติเวลาผมกันล่างได้เนี่ย โอ้ปกติเวลาผมกันล่างได้เนี่ยผมจะ punish ไปเลยนะครับแต่บางตัวละครอย่างเช่นไอเวนตะไลเนี่ยเมื่อกี้มันมีแบบต่อยบนด้วยใช่ไหม ก็เลยไม่รู้ว่าต้องก้มหลบบนก่อนหรือ หรือว่า ไอ้นี่มันชอบหลบทางนั้นเว้ย โอ้ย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 ใจเย็น โอ้ เนี่ยเนี่ยไม่รู้ว่าต้องต้องรอก้มหลบตีก่อนหรือเปล่า แล้วค่อยสวนทีหลัง เอาไอ้เหี้ยเอ้ยไม้เท้าที่กูว่ามันเอาไว้พยุงไอ้สัตว์เอ้ย <laughs> เหี้ยไม้เท้าก็พยุงนี่มึงไปฟาดกูทำไมล่ะ คือผมจะซ้อมคนเดียวมันก็กระไรอยู่นะครับผมก็ว่างๆก็มาลงคลิปกันบ้างให้หายคิดถึงเผื่อว่ามีคนคิดถึง โอ้โหออบิทัลเฉยเลย เนี่ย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  โอ้เรียบร้อยเนี่ยคือผมไม่รู้ว่าต้องการล่างเสร็จปุ๊บต้องต้องลุกเลยหรืออะไรหรือเปล่าไงนึกออกไหม เป็นปัญหาของผมแล้วล่ะ โอ้ แหน่พอกูจะก้มไปกัน พอแล้วมึงพอแล้ว มันชอบหลบไปทางนั้นเว้ยปกติผมชอบใช้ jet kick เพื่อ โอ้ยมึงใจเย็นเอ้ย ให้กูพูดก่อนเอ้ย คนกำลังอธิบาย อ่านเห็นไหมผมไม่รู้ว่า string มันยังไม่จบนะครับ ผมก็เลยต่อยไปก่อนก็ดีนะครับดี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 เหมือนกันเผื่อเผื่อเล่นแล้วไปเจอรีรอยอย่างเงี้ยก็จะได้ ไอสัตว์ อ้าวไอเจไซติบใช่ไหมโอ้ไม่เว้ย โอ้ยนั่นเห็นไหม อันนี้ไม่รู้นะครับว่ามันต่อได้นะครับ ไม่รู้ว่ามันต่อได้นะครับ โอ้เรียบร้อยเลย เอานึกว่ามันจะลงล่าง จบเลยกู อันนั้นได้เฟรมปะ ด้วยความไม่รู้ครับอันนี้คือความไม่รู้เลยครับ โอ้ โอ้สวยแล้วสวยแล้วนึกว่ามันจะเข้ามา โอเคไหม โอ๊ย โอ้ยควายเอ้ย โอ้ย นั่น ไม่รู้จักวิธีแก้ครับ ไม่รู้จักวิธีแก้เว้ย ต้องไปเรียนต้องไปเรียน โอ้ยแม่งเอ้ยอืออือ อืออืออือ อือ อืออืออือ เอานี่เอานี่ เอานั่น โอ้โห คือถ้าโดนมันการันตีใช่ไหม โอเค คือถ้าโดนลากแล้วมันการันตีบนเลยเหรอนี่ผมไม่ผมไม่รู้นะครับแล้วโดนแล้วเสียเฟรมไหมไม่แน่ใจ โอ้ดีนะมันเท้ากู อืม นั่นไง ไอ้เหี้ยเอ้ย บลูกูบลูน้ำมันดอกมันมีบ่มีน่ะ เอ้าลืม โอ้ไอ้เหี้ยมันคือยังไงของมึงวะไอ้สัตว์ อืม อืมโอ๊บ มานั่นอืมแม่งเอ้ยไม่เข้าใจไอ้ท่าตัดล่างส้นตีนนี่จริงๆว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ค่อยได้เจอครับไม่ค่อยได้เจอครับ น่ารำคาญมากเลยนะไอ้ที่มึงล่างแล้วมันการันตีหัวกูเนี่ย มันเร็วมากเลยนะล่างเมื่อกี้ พอกูก้มไปการล่างแม่งก็เจอนี่ไอ้เหี้ย เย็ดแม่เย็ดแม่ โอ้มึงก่อนละ อืมกูบอกมึงก่อนละ อุ้ย เอาเลยเหรอเพื่อน โอ้โหการันตีเหี้ย มาใหม่ดิไอ้เหี้ยมาใหม่ดิมาใหม่ดิแม่งเอ้ยใช้บัตรยิบมันเหี้ยอะไรวะ จริงๆผมชอบมวยยิบมันมากนะเว้ย อ้าวไปซะแล้วไอ้เหี้ยโอเคกูเข้าใจได้ไม่เป็นปัญหา ปัญหาของผมเลยก็คือการไม่รู้ครับ การไม่รู้นี่คืออันตรายมากครับผมคือผมไม่ได้ไม่ได้เล่นเกมนี้เก่งมากนะครับผมพวกที่มาเล่นแบบระดับพระเจ้าเทพเจ้า มังกรเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบว่ายังไงเดีย มันจะรู้ทุกตัวนะครับแบบจุดอ่อนหรือวิธี punish ของทุกตัวนะครับผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผมผมเล่นพอขำๆสนุกสนุกนะครับบันเทิงชาวบ้านชาวเมืองไปอย่างนั้นนะครับผมพอต้องมาเล่นจริงจังก็เลยยังเอออยู่ฮะ เหมือนเมื่อกี้นะครับผมแบบ ทั้งที่ผมรู้สึกว่า ฝีมือผมกับมันไม่ได้ต่างกันมากนะครับผมแต่สิ่งที่ผมเหี้ยกว่ามันคือผมไม่รู้จักตัวมันนะครับผมผมไม่รู้ว่าสติงจบเมื่อไหร่ร่างผลิตยังไงกูกันได้แล้วกูผลิตได้หรือเปล่าเนี่ยนี่คือความไม่รู้ของผมนะครับผมแล้วฮิตมันเนี่ยฮิตที่มันตัดร่างแล้วก็ตีหัวกูเนี่ยนะครับผมผมไม่รู้ว่ามันเสียหรือได้ frame เพราะว่าร่างส่วนใหญ่ของแต่ละตัวละครเนี่ยเสีย frame นะครับผมที่ตัดได้เหมือนผมเนี่ยเหมือนฟ้าคำรามเมื่อกี้ตัดร่างส่วนใหญ่มันเสีย frame นะครับผมก็เลยจะสามารถแบบต่อยคืนได้เลยตอนนั้นแต่ว่าไอ้ไอ้เฮียเนี่ยไอ้รีลอยเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเสีย frame หรือเปล่าตอนที่มันตัดร่างแล้วมันต่อยหัวผมรู้ไหมไม่รู้ผมพยายามถอยกันแล้วนะไอ้ตอนที่มันตัดร่างอ่ะเหมือนจะไม่ได้นะครับต้องรับหมัดมัน สำหรับวันนี้ผมรู้สึกว่าผม พอแค่นี้ดีกว่านะครับขอเวลาไปฝึกส่วนตัวก่อนนะครับผมไม่ใช่อะไรหรอกผม ไม่แน่ใจว่าคนดูจะชอบอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าแบบว่าไอ้เหี้ยนานๆทีให้กูแบบจริงจังขึ้นสักนิดนึงก็ได้นะครับผมเออ <laughs> แต่วันนี้ผมรู้สึกว่าผมพูดมากเกินไปแล้ว สวัสดีครับ